สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงนภารัตน์เทพพุทธา กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านก้างปลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 วันนี้จะมาร้องเพลง กอดฉันก่อนลาค่ะ มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ทันดำ เธอก็เปลี่ยนคำ ฉันงง ไม่หาย นี่หรือคือลิ้นผู้ชาย พูดดีเมื่อตอนหวังได้ พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงจริง ถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักทีก่อนลา มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักทีก่อนลา ขอบคุณค่ะ